อะสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องที่เขามา หับชมช่อง Pheng Banna คือเก่าพี่น้อง มาพอนี้น้องๆเพิ่นขอมาทางโซเชียลนะ มาสอนเฮ็ดธนูให้เบิ่งแหน่ธนูขวดสตริง เด้ มื้อนี้มีเวลาว่างเลยนะ อันนี้ใบยาวอยู่ประมาณร้อยเกือบเข้าร้อย บริแทกเบิ่งนะ ใส่คันหกสิบ แต่กี้เฮาว่าสิเฮ็ดไว้ แต่ว่าคันมันบ่ได้เรื่องเฮาเลยบ่พาเฮ็ดนะย่านเสียไว้ละล่ะ คันมัน คันขวดสตริงนี่เฮาจะบ่เอาใหญ่เนาะประมาณนิ้วซี่นี่แหละ นิ้วซี่หรือนิ้วโป้เฮาต้องเฮ็ดแข็งๆไว้ก่อนเพราะแล้วเฮาจึงออก เอาไปแต่งนะเบิ่ง อุปกรณ์เท่ากันนี่ ลวดเอาไว้ทัดซี่อันหูขวดสตริง แล้วก็กาว กาวฮ้อน เออกาวหลอดกาวแท่งนี่ แล้วก็เศษอันบ่แม่นขี้พุ่นไม้ขี้พุ่นไม้ที่ว่าเฮาใส่เหล็กสีถูเอา มื้อนี้เฮาสิลองเฮ็ดเบิ่งอันนี่ หัวขี้สูดติดเพราะว่า ขี้สูดนี่มันนิ่มนะ แต่สิลองลองเบิ่งแล้วก็สิเอากาวหยอดตามนะนะเดี๋ยวติดตามไปนำกันพี่น้องไป ก่อนอื่นใช่ปะ อ้าว เดี๋ยวเนาะโอ้ย เดี๋ยวเฮาจูดอันนี้ก่อน อันสิบ่ตัดได้บัดนี้นะบ่ค่อยตัดได้คลิปนี่ นี่ ให้จูดให้มันเข้านี่ เห็นหรือบ่ได้ จูดหัวให้มันเข้านะ หัวขวดสตริงเห็ดแต่งหัวมัน เห็ดถ่าลมนะเพราะว่าวันที่มันจะมาวันที่สิบหกในลม มาช่วงแรงๆนะ ช่วงหัวแรง ผู้บางคนเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นนะ เฮ้ย ไต่ทูบเอาก็ได้ มันมีทูบอยู่ โอ้ จุดทูบให้ติดก่อน ใครแต่เป็นทูบหอม เอ๊ะ ทูบติดเลย ใส่ทูบมันจากซ่าเนี่ยจากเขาซ่าเนี่ย หรือว่าถ่านไผ่เฮาก็ได้นะ ถ้ามีนะ นี่ แต่งหัวมันเข้า ได้เรื่อง YouTube กะ แต่ว่าสร้างมันเป็นขี้นะ มันมีขี้ทูบอยู่ มันอยากเปื้อนๆแล้วมัน ยันบ่อยากติด ยันอันยางมันบ่อยากติดกันคันเปื้อนหลาย โอ้ติดอยู่ แต่งเข้าไปสิแหละ มันบ่คือกับไผ่เลย เดี๋ยวแต่งเล็กน้อยก่อนพี่น้อง กับไผ่แล้วมันบ่อยากเป็นอันขี้ทูบขี้ไม้นะ มันลม เดี๋ยวบังลมก่อนน้อยน้อยหนึ่ง จูดหัวมันเข่านะ จูดเข่าแล้วก็เอามือตบๆแต่งเข่าให้มันงาม ลมมาเลย ตอนเราบ่ได้เฮ็ดนี่บ่มีลมนะ โอ้สี่นาทีเลย เดี๋ยวจูดหัวมันเข้าก่อนพี่น้องฮะดิเนี่ยแหละจูดแล้วเราจึงสิให้เบิ่งอีกฮะดิหัวมัน มันกำลังเริ่มงามแล้วนี่เขาแต่งก่อนบ่อยากใส่เวลาดนนะ แต่งหัวมันเข้านี่เขาจูดให้เบิ่งแล้วนี่ตอนที่อิดกัน อันเดียวพี่น้อง เขาแต่งหัวมันแล้วแล้วมือก็อยากเปื้อนๆเนี่ย ส่วนอันนี้เนี่ย ขี้พุ่นไม้ขี้พุ่นไม้ไว้ละตัวเขา ใส่เล็กสีสีเอานะขี้พุ่นน้อยๆมันนี่ เพราะเขาสีอันเอามาโห้ยใส่นี่เด้ โห้ยใส่หัวอัน ขี้สูดนะจะเอาขี้สูดเห็ดหัวอันนี้เลยนี่ เด้ มา หลังจากเขาอัน แต่งหัวมันแล้วแล้วเนาะเบื้องนี้เขาก็แต่งแล้วแล้ว อืมหัวหัวอันนี้นะเขาจูดเขาบหลายคืออัน ใบพลาสติกก็ได้หรือว่าพวกสายกระต่ายหยังนะเขาเขาเขาจูดเขาบหลายก็ได้เพราะว่า พวกย่างพวกนี้มันสิเหนียวกว่าอัน สายกระต่ายหรือว่าแบบ สายพลาสติกนะพวกเจ้าหัดของนะ พวกนั้นเขาต้องได้จูดเขาหลายถ้าเขาจูดเขาบหลายนี่เพราะว่าเขาเห็ดขั้นแข็งในพวกนะ ใบมันอยากแข็งๆหน่อยหนึ่ง ใบมันหนาๆนะส่วนตัวนี้ใบ ใบมันบางมันเลยดังไวนะอะไรมันเลยอัน บ่ใส่ขั้นแข็งไปได้ขั้นกลางๆนะพี่น้อง เดี๋ยวให้จูดจูดหัวมันก่อน แป๊บหนึ่ง อะไรบ่แม่นเว้าผิด <laughs> แทงหูมัน แทงหูกลางมันนี่แหละ ลนไผ่ซีหูก่อน เอาค้างเสียเทียนมัน บ่คือใส่กองไผ่นะ สีบาด ไผ่หมดเลย โอ้ เดี๋ยวซีหูก็เด้อพี่น้องซีตามนี่แหละเฮาล่นไผ่แสน มันซียากนะซีหูเบิดทั้งสองข้างนี่ แล้วเราจึงมามัดเชือกใส่บ่อยากใช้เวลาโดนปานใดนะ นี่ สีหูมันเรียบร้อยพี่น้อง เอา ล้น เอาเอาลวดล้นไผ่ให้มันแดงๆแล้วก็มาซีหูให้มันเถียง ให้มันเชิงกันนี่ เดี๋ยวเสียว ไผ่เบอร์เก้า ใส่ได้ป่ะ มาสอดเข้าไปในหูอันนี้แหละ ไผ่เบอร์เก้าของ เส้นมันใหญ่ประมาณนี้ ตัวขบเก้าใช่ไหม ตัดเอาทันขั้นตอนมันสำคัญนะ นี่มาสอดใส่หูอันนี้แหละ เราจับตรงสดสองส่วนมันเอง คอร์สบาดนี้ นี่ จับสองส่วนทบ เข้าหากัน คือดึงบาด นี่ มักเข้าสั้นเข้ายาวก็เห็นเอาตามนี้ เดี๋ยวจูดก่อน แต่งให้ส่วนเชือกมันงาม จูดแล้วก็เอาโปมือตบตบตบลงเอ๊ะ ส่วนชนเชือกอันโตเขาจูดเนี่ยเขาจะ จงเขามาไว้ทางนี้ ดึงเขามาไว้ทาง หมองหัวธนูนี่ เดี๋ยวให้ตัวที่สองอีก บ่ง่ายแล้วก็บ่ยากบ่ยากแล้วก็บ่ง่ายนะ คันเขาเป็น ดินได้ด้นนะ คะแนนมาใส่เสือกเบอร์เก้านี่ ไนลอนเบอร์เก้านี่นะ ใบอันนี้คันเฮาซีหูมัน เที่ยงนี่มันบ่บิดคือพวกสายกระตานะ พวกสายหัดของนะพวกสายหัดของเราต้องได้อัน ถอดคือเก่าเฮ็ดแบบเก่าเฮา เราต้องได้เอาแนวรีดผมมารีดเพื่อให้มันแต่งให้มัน อันนั้นซะไป แต่งให้มันเที่ยงนะ คันบ่เที่ยงแล้วมันอยากลบลม คันมัน บิดมันอันนั้นหลายขาดเคลื่อนหลายนะ อืม ได้แล้ว สองเขา ใบนี้ถือว่ายาวพอสมควรนะ ใบนี้เขาตัดนี่ถือว่าเที่ยงเติบได้นี่ ที่ตัดออกทีอัน เอาจนชันแล้วมันกระบอกนั่นนะ เด้ เสือกที่เขาเห็ดใส่เห็ดสายสนู ไนลอนเบอร์สาม หรือว่าไผ่ครบไผ่ครบสามนะ มันสีน้อยๆ เดี๋ยวเขามั่งเอาก่อน เอาใส่หัวเข่าทั้งสองข้างนี่ มั่งเอาเลย เอาแต่ขั้นตอนมันสำคัญนะ เดี๋ยวเฮามั่งเอาเสือกก่อนทุกคนแล้วสิใส่ให้เบิ่งนะ บ่อยากใส่เวลาใบยาวนะ เด้ หลังจากเฮามั่งแล้วเฮาก็ ขออนุญาตเด้อทุกคน เอามาใส่โปรตีนนี่หรือว่านิวตีนนี่ เอ๊ะ ดึงขึ้นมานี่ เราจะเอาข้างละสี่เซนก่อนเพราะว่า ถ้ามันไวรอบมันไวหลายเฮากะ นี่ ทบเกี่ยวขึ้นมา แล้วก็จูดชนมัน แต่ละคนก็เห็ดบ่คือกันแล้วก็มาขอดนี่ ชนมันนี่ มันนี่แดดแดดเลย เดี๋ยว มันจะออกมาประมาณนี้ดิ ใส่คางละสองเซนรวมกันพอดีเป็น สี่เซนนะ เดี๋ยวพอเนี่ยทำปึ๊บ หรือเป็นคางละสี่เซนนะ ผมเฮายังบริแยกเข้ากันนี่เป็นคางละสองนี่ อ่ะเดี๋ยวเอาอีกเซนหนึ่งก่อน อ่ะนี่ ได้มาแล้วส่วนมันก็จะเป็นประมาณนี้ เอาตะปุดมันไว้ เดี๋ยวเฮาสิ นี่ เฮาจะบ่คายเกี้ยวเลยทุกคนเพราะว่าเฮาเคยคายมาแล้ว มันขาดไว ส่วนตะปุดของอัน เข้าธนูนี่เขาจะ ดึงสูตรเข้ามาหานี้ หัวธนู เด้ พึ่งในนี่ สอดชุนนี่เข้า เห็นเนาะ หลังจากนั้นเขาก็ปึ๊บ สูตรเฮาดอกอันนี้ ให้มันยังบ่เที่ยง คายแล้วมันหมักขาดไวนะ เนาะเราต้องเอา เอาเสือกมันเข่าเสมอกันเนี่ย ถ้าส่วนมันเข่าบ่เสมอกันแล้วมันจะเป็น เส้นชันเส้นยานนะ เราต้องให้มันเข่งสำคัญเบิด ดึงให้มันเข่งสำคัญ ดี ได้แล้ว ส่วนข้างนี้ก็เห็ดคือเก่าหั่นแหละทุกคน ดึงให้มันซ้ำกันให้มันเข่งซ้ำกัน เวลาใส่คันธนูมันจึง บ่ถือขางเข่งขางงานเอ๊ะ ได้เรียบร้อย ส่วนคันธนูนี่เขาแต่งมาแล้วเรียบร้อยเลยนะ กะใส่เลย เอากะเอาเลยนะ เอาบุแข็งไปได้ดอก ผู้ทั้งหลังนะก็เบิ่งอยู่แล้วก็เอาไปเห็ดตามนะ ถ้าพาเรากลางคืนนี่ก็เรากลางคืนนะ คอร์ดนี้ เนี่ย จากสามสี่ห้องมันจึงอยู่ แยกได้ก็ได้ให้มันอยู่นะทุกคน ตามความถนัดนะ เอ๊ะเดี๋ยวเนาะ จากทุกคนจากพี่น้องเนาะครบสุด คันนี่ถือว่ายาวเติบได้เท่าที่เคยเห็นมาเนี่ย ส่วนหัวธนูนี่เขาบ่พาวใส่ เดี๋ยวเขาสิเอาไปแก่ง ก่อนเขาสิแก่งเขาจึงใส่นะ เขาสิตามด้วยเอาอันนี้ห้องนะบัดนี้ สกอตขาวสกอต ที่ว่า ติดคล้ายๆแบบมันติดบาดแผลนี่แหละ พอเขาบ่จะทักหัวมัน ทักบนสายธนูนี่นะบน บนนี้ ดึงกลับขึ้นหลังให้มันเข่งแล้วมันจะยืดได้เชือก เอาเคียนบนบนเขาบากไม้อันนี้แหละ บนเขาเอาเชือกอันนั้นลงเลย พอมันจะขาดไว้บนนี่แล้วมันจะทูกับไม้ ยังสิจุก
อ่าเก็บมาเชือกให้
เชือกไม่ใช่
เด่นมือ
เฮ้ยบัก ดีโด ฮะใส่ไปสองข้างเลย ขึ้นคันเลยบัดนี้ เป็นจังไดก็ค่อยว่ากันทีหลัง มาเลยเฮ้ย
เด้อ
ยังออกยังออกได้บัดนี้
เด้อนะบ่
อืม จนให้เสือกมันดีดใส่ตาได้ คันมันนี่เขา ยังสิได้เลาลงอยู่ดอกเขาเบิ่ง อีกหน่อยหนึ่ง เด้ ข้างเข่งข้างงานคันมันยังบ่ได้เรื่องดอกเขายังสิเลาคันมันอยู่ เดี๋ยวเอา ขี่สูตรติดหัวมันเลยบัด เอาแต่งให้มันงามมาซั่นซะ เอาบ่พาใส่ลายปานใดเด้ ว่าสิบูของเสียงมัน เสียงมันสิเป็นจั่งใด แต่คือสิพองามนะ ถ้าเราใส่หัวมันหนักหลายนี่เสียงมันก็บ่จะออก แต่งให้มันมุนๆ ตามความต้องการของเรา ฮะแต่งแบบนี้ก่อนบ่มุนปานใดพอแล้วเราจึงมาแต่งให้มันมุนใหม่ ใส่อีกครั้ง ข้าวข้าว ช่วงอากาศร้อนนี่ขี้สูตรมันสิแล้ว มันสิบอน แล้วแล้วก็เหนียวมันสิบ่แข็ง ช่วงถึกน้ำหมอกมันจะแข็งหน่อยหนึ่ง ถ้าในใจนี่เรา ถูๆให้มันเป็นอัน เราลืมนะ เราเอาเหล็กสีมาถู ให้มันมีบอนจับขี้สูตรนี่นะถูในหม่องหัวมันนี่ มันจึงสิบ่ มันจึงสิจับดีนะ ฮะ
อืม
เดี๋ยวลองลองเบิ่งก่อน มันสิออกมาเป็นจังได นะเดี๋ยวมาพังกัน โอ้จัดเฮ้ยโอ้กี่สูตรพงออกแน่เลยนี่ ได้ผลพี่น้องได้ผล
ข้างหนึ่งแข็งเลยนะบอก
ฮะแล้วเราจึงแปลงเอา
ข้างแข็ง
แปลงเอา เห็นบ่เฮาบ่ใส่กาวติดนี่ขี้สูตรมันพงออก เดี๋ยวแต่งหัวมันก่อนแล้วก็เฮาสิเอากาวติดใส่ถ่ายให้เบิ่งอีกนะตอนเฮาสิติด ใส่กาวนี่นะ เอาแล้วแมงเผิงนี่ อ้าว หมุนช้ำนี่แหละพี่น้อง แล่นวาวจนเฮาตากแดดหลายจนหนาขึ้นผานะ เด้ ถ้าใบมันเที่ยงมันจะติ้งอยู่แนวนี้เห็นบ่ เดี๋ยวเฮาสิอัน เอาอันนี้โห้ยก่อนบัดนี้ นี่ ขี้ฝุ่นอันนี้แหละ โห้ยให้มันทั่วทั่ว เดี๋ยวโห้ยเลย เพราะว่าเขาจะให้อันนี้มันจับแน่นนะ เขาจะให้ขี้สูดนี่ มันแน่นขึ้น เอาขี้ฝุ่นไม้ลงไป กันไว้นะทดลองลองเบิ่ง ถ้ามันบ่อยู่เขาจะเอากาวอันนี้แหละ กาวอัน เขาก็ลูบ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 นี่ ว่าให้มันจับอันนี้ มันบ่อยู่เขาจะเอากาวอันแทงอันนี้แหละ อืม ถ้ามีแต่ขี้สูดย่ามันบ่อยู่นะ หลังจากนั้น ใส่กาวเลยบาดนี้ ใส่กาวหยอดเลยพี่น้อง ให้มันแห้งกันแป๊บหนึ่ง อืม เฮ้ยอย่าเผาเฮ้ยอย่าเผา อย่าเผาเด้อ เดี๋ยวมันแห้งก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้อง หัวอีกตัวที่สองนะครับก็เห็นแบบเดียวกันเลย โอ้มันบ่อยากแห้งเลย เออออกแล้ว เอาขี้ฝุ่นอันนี้เลยโห้ย มันติดเลย ทดลองนะทดลอง ทดลองมึงเพราะว่า หัวขี้สูดนี่มันดังแล้วมันนุ่มนะนุ่มในหูนะ โอ้มันแห้งแล้ว กินเวลาไปได้เติบ อืมมันแห้งแล้วมันเหลื่อมเด้อ เอากาวฮอนใช่นี่ เอาเดี๋ยวเห็ดต่ออีกหัวที่ช่องพี่น้องเห็ดแบบเก่าเท่านี้แหละ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องหลังจากที่ว่าเอา เอาอัน ผุ่นไม้นะขี้ไม้นะขี้ไม้เป็นผุ่นละอองน้อยๆมันนะ นี่ มันบ่อยากแห้งเลย เราต้องเอามาโหยตื่มอีกรอบสอง เอามาโหยทับ ถ้าเอาใส่แต่อัน เอาก้าวใส่แต่บอลขี้สูดมัน บ่อยากแห้งนะ นี่ต้องเอามาโหยในนี้ แล้วก็คอยลูบๆไป ให้มันติดไว้นะ อ่ะ เดี๋ยวสิลองเบิ่งบัดนี้มันสิเป็นจังไดมันสิพุ่งออกบ่ ถ้าว่ามันพุ่งนี่ก็ กาวห่อนมันอยากติดมือ ยังออกเหลื่อมๆเลย มันอยากออกเหลื่อมๆเลยเห็นหรอ อ่ะเดี๋ยวสิแกงให้เบิ่งนะบัดนี้ อาจจะติดแล้วมั้งป่านนี้ อืม มาว่ามันสิพุ่งออกบ่ฐานพุ่งเขาต้องใส่กาวตัวนี้ ยังมันจะเป็นจังได ถือว่าสูตรนี้ใช้ได้ผลพี่น้อง นี่ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งพี่น้องถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากเฮาอีกนะ อยู่พี่น้องอยู่ ถ้าไปทดลองงานอีกใส่วาว เดี๋ยวเฮาสิแต่งคันให้มันอัน เสมอกันนี่มันยังกระกงบ่เสมอนี่ ไปหาแต่งเอาเสียงอีกก่อนมาเนี่ยเพราะว่าเสียงนี่ก็โอเคแหละแต่ว่าเฮาสิ เฮ็ดให้คันมันโก่งเสมอกันแล้วให้มันงามนะมันเป็นข้างอ่อนข้างแข็งนะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ สนู ขวดสตริงหัวอัน ขี่สูด ใส่กาวฮ้อน อยู่ ผ่านพ้นไปด้วยดี